สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลนะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกคุณผู้ชมคงจะเคยเห็น โดรนนะครับโดรนภาษาไทยก็แปลเป็นประมาณว่ายานอากาศยานไร้คนขับ จริงๆเนี่ยนะครับบุคคลที่เริ่มใช้โดรนก็คือทหารเพราะว่าใช้โดรนเนี่ยนะครับบินเข้าไปสอดแนมข้าศึกแล้วก็ศัตรูแต่มาวันนี้โดรนเข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาเกี่ยวกับวงการกีฬาแล้วชอทเด็ดของโดรนเป็นอย่างไร จัดไป นี่คือจุดแจ้งเกิดของโดรนครับใช้ในการออกรบอย่ารบเลยครับรักกันดีกว่าปัจจุบันนี้เรามักจะเห็นการใช้โดรนในการถ่ายวิดีโอภาพมุมสูงนะฮะและด้วยความเร็วการเดินทางเหินเวหานั้นทำให้บริษัทพิซซ่าในนิวซีแลนด์ใช้โดรนในการส่งพิซซ่าตามบ้านครับโดยใช้เวลาการส่งเพียงแค่สิบนาทีเร็วกว่าใช้มอไซค์แวนไปส่งเท่านึงอะเพราะโดรนนี่สามารถทำความเร็วได้มากกว่าห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเร็วขนาดนี้ทางประเทศแห่งความเวอร์วังอลังการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จัดไปการแข่งขันโดรนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกชิงเงินรางวัลกว่าสามสิบห้าล้านบาทและเชื่อหรือไม่ครับทีมที่ชนะเนี่ยนะครับนี่คือทีมของลุคแบนิสเตอร์อายุแค่สิบห้าครับจากอังกฤษนะฮะที่เอาชนะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบทีมจากทั่วโลกนี่ไม่ใช่การแข่งขันที่ใช้แค่ความเร็วนะครับต้องบังคับโดรนให้ดีเพราะว่าต้องลอดผ่านด่านต่างๆในระดับที่แตกต่างกันและมีโอ้โหมีโค้งด้วยนะครับแข่งกันสิบสองรอบรวมระยะทางกว่าเจ็ดกิโลเมตรซึ่งทีมชนะเลิศจัดไปคว้าเงินรางวัลไปเกือบเก้าล้านบาทเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าโดรนจะเร็วแค่ไหนครับยังไงก็เร็วไม่ทัน Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ตัวใหม่ล่าสุดที่บริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเพิ่งจะเปิดตัวไปนะครับ Porsche Cayman ทำความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรภายในเวลาเพียง ห้าจุดหนึ่ง วินาทีเร็ว โดรน หาย คุณผู้ชมครับและพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับรายการของเราจะมีช่วงใหม่จะเป็นอย่างไรจัดไปแน่นอนพรุ่งนี้วันนี้ผมแชมป์พิรพลลาไปก่อนสวัสดีครับ